อ่านป้ายก่อน
ห้ามต่างด้าวเข้า อะไร เมียผมคนไทยผมคนไทย
หนูเป็นคนไทยพี่หนูไม่ใช่คนต่างด้าว
การแต่งตัวก็พอดูได้นะ แต่สำเนียงการพูดมันไม่ใช่
เอาร้านนี้ไหมที่รัก
เอาเธอจะกินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้หรอ เอาร้านนี้ก็ได้ไป พี่หนูเอาอ๋อสเล็กเนื้อเปื่อยค่ะเอาโต๊ะนี้เลยพี่นี่
อ่านป้ายก่อน
ห้ามต่างด้าวเข้า อะไร เมียผมคนไทยผมคนไทย
หนูเป็นคนไทยพี่หนูไม่ใช่คนต่างด้าว
การแต่งตัวก็พอดูได้นะ แต่สำเนียงการพูดมันไม่ใช่อะ
เอ้า บูลลี่ดิ
พี่ พี่ซะแล้วอ่ะ
บูลลี่ดิ เขารณรงค์บูลลี่อยู่คุณอะไรเนี่ย
โอ้พี่ไม่ใช่พี่บูรี่หนูเป็นต่างด้าวอะไรหนูออกจะเหมือนคน แอล เอ อ่ะ
ไปทางฝรั่งซะแล้ว
ทำไมพี่ถ้าถ้าหนูเป็นเขมรพี่จะไม่ขายกระเตงให้หนูหรอ
ใช่ ไม่ขาย เพราะเมียเก่าเป็นคนเขมร
เอ้า ก็หนูไม่ใช่เขมรนั่น
เออก็
เมียเก่าผมเป็นคนเขมร มันไปได้ผัวในบ่อน ที่ปอยเปต
โอ้ย นี่สมัยก่อนหนูทำงานปอยเปตแล้วพอหนูไปสาวใช่ไหมหนูก็เลยมาอยู่หาดเล็กนี่ก็เลยได้ผัวมานี่
เออเนี่ย
เออไปได้ผัวอยู่หาดเล็กนี่
ใช่เจอเจอที่หาดเหล็ก
เออ
แล้วทำไมสำเนียงเมืองเขมร
เอ้า พี่พี่มือเขมรกับหนูอีกอะ
สำเนียงมันฟ้องอยู่แล้วอะ
ไม่ใช่พี่ก็หนูไม่ใช่เขมรหนูเป็นคนไทยอะ
เราคนไทย
อ๋อ
ถ้าไม่ใช่เขมรร้องเพลงให้พี่ฟังเพลงหนึ่งหน่อย
เอา
เพลงอะไรก็ได้อะเอาเพลงลอยกระทงก็ได้เอา ถ้าไม่ใช่เขมรอ่ะ
เพลงเพลงลอยกระทงเหรอพี่วันเพ็ญเดือนสิบสองพระตีกองเนนตี
น่ะ
ไม่ไม่ใช่ละ
ชิง เราทั้งหลายชายหญิงอาสาโนการจิอาวัตลอย
นี่เนี่ยเห็นไหมสำเนียงเขมรออกแล้วเนี่ยสำเนียงเขมรออกแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ก็หนูเป็นคนไทยจริงๆพี่
คนไทย
เออถ้าพี่ไม่เชื่อหนูนะเดี๋ยวหนูพูดอันนี้ให้ฟังเลย ชามเขียวความเช้าชามขาวความค่ำนี่เป็นไง
เช้าฟาดฝักฟัดเย็นฟาดฟักผัด
ทหารถือปืนแบบพูดโบกตึกรถยนต์ล้อหลักล้อหลักล้อเหล็กเนี่ย
อ่า
เออไง
เตรียมกันมาดีใช่ไหมเนี่ย
หนูไม่ได้เตรียมพี่ก็หนูเป็นคนไทยอ่ะ
เออคนไทยต้องเตรียมอะไร
นี่ที่รักถ้าเขาไม่เชื่อนะเดี๋ยวหนูโทรหาแม่หนูเลย
เออโทรหาแม่
โทรโทรเลยโทรเลย
เออ ฮัลโหลแม่เดี๋ยวแม่คุยกับพี่เขาทีนะเขาบอกหนูเป็นเขมรนะหนูไม่ใช่เขมรนะแม่บอกเขาทีนะโอเคไหมแม่
รอแป๊บ รอแป๊บนึง
นี่หนูเปิดกล้องให้พี่ดูเลย
ลูกฉันไม่ใช่คนเขมร
เนี่ยใช่เลยเนี่ยใช่เลยหัวหยิกๆเนี่ยดำๆเนี่ย
คนไทยใช่ไหมคนไทยแน่นอน
นี่ใช่เลยเขมรแน่นอนนี่ดิเอาไปเลย
อ๋อไม่
หัวหยิกๆอ่ะ
แม่หนูผมหยิกไงพี่ก็แต่เป็นคนไทย
คนไทยผมหยิกเฉย
ไม่ใช่แล้วยืดผมใช่ไหมยืดผมใช่ไหม
หนูไม่ได้ยืดพี่หนูเกิดมาหนูก็สวยเลยหนูงงมาก
แล้วฉีดผิวขาวใช่ไหม
หนูไม่ได้ฉีดพี่คือ
ไม่ไม่ขาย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 ไปไปไปไม่ขาย
เอา
อ่านป้ายด้วย
บัตรประชาชนไหมที่รักบัตรประชาชนเรา
ไอ้บัตรประชาชนบัตรประชาชน นี่
ใครๆเขาก็ทำการต่างด้าวเขาก็ทำบัตรประชาชนทุกคน
นี่ นี่ คนไทย
ไหน
เห็นเปล่า
โอ้ย อ๋อ
โอ้
อ๋อนี่
อะไรอ่ะ
แฟนหนูชอบออกกำลังกายพี่เออที่รักสู้เขาที่รักสู้เขาโอเคโอเคอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งโอ้โอ้โอ้
ชอบออกกำลังกายไงคนแข็งแรงฟิตเนส
ใช่ใช่พี่ออกกำลังกายทำไม
มาออกอะไรตรงเนี้ย
ผัวหนูชอบออกกำลังกายตอนกินก๋วยเตี๋ยวไงพี่
เออออกกำลังกาย
เออเออเออพี่พี่เห็นอะไรเลย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เออไม่มีอะไรพี่อะไร
ตะเกียบตกเนี่ย
นี่ไงบัตรประชาชนหนูพี่นี่นี่คนไทย
คนไทยนั่น
ผมไม่เชื่อหรอกเนี่ยเนี่ยโกหกผมเนี่ยเขาปลอมกันเยอะแยะเนี่ยผมไม่เชื่อหรอกผมไม่ขายให้ต่างด้าวไปผมไม่ขายให้เขมรไป
ของจริง
ของจริง
หนูไม่ใช่ต่างด้าว
คนเขมรทำให้ผมเสียใจเนี่ยไม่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 
โอ้ยพี่หนูมาตั้งนานแล้วแต่ยังไม่ได้กินเลยเนี่ยอะไรก็ไม่รู้มาว่าเราเป็นต่างด้าวอีกอะ
เออ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมสิบตำรวจหมื่นสุรพลปงปงครับเสียงดังโวยวายอะไรครับเนี่ย
สวัสดีคุณตำรวจชื่อน่ารักมากเลยไม่มีอะไรค่ะคุณตำรวจหนูมากินกระเตวเฉย
อ่า
ต่างด้าวครับจับจับไปเลยครับคุณตำรวจ
ๆไม่ไม่ไม่ใช่ต่างด้าวค่ะ
พอดีช่วงนี้แถวนี้มันมีต่างด้าว
อ๋อ
แรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายเยอะเนาะเดี๋ยวผมขอตรวจสอบหน่อยได้ไหมครับ
จับไปเลยครับจับไปเลยครับจับไปเลยครับเนี่ยเอา
อ๋อ
ขอขอตรวจสอบ
ได้ค่ะคุณตำรวจนี่ค่ะประชาชนหนูค่ะ
โอเค
เนี่ย
ของผมครับ
จับไปเลยครับคุณตำรวจของปลอมครับนี่มาเถียงกินก๋วยเตี๋ยว
โอเค
หนูเป็นคนไทยไหมคะคุณตำรวจ
ผมอยู่เนี่ย
อ้าว
หนูเป็นคนไทยไหมคะ
คนไทยครับ
คนไทย
คนไทยครับคนไทย
โอเคครับแล้วของ
เออขอบคุณมากเลยค่ะ
พ่อค้าครับผมขอตรวจสอบพ่อค้า
มาตรวจอะไรผม เปิดร้านมาเจ็ดแปดปีแล้วเนี่ยมาตรวจอะไรผม
ไม่ผมทำตามหน้าที่แถวนี้มันแรงงานต่างด้าวเยอะ
ใช่ค่ะคุณตำรวจเอาเอาของพี่มาดูด้วยเลยบอกหนูเป็นเขมรน่ะพี่คนไทยพี่เอาบัตรประชาชนออกมาดูเลย
ขอดูหนะครับ
มาดูอะไรไม่มีผมขายก๋วยเตี๋ยวมาเจ็ดแปดปีแล้วจะมาตรวจสอบผมอะไรอ่ะผมมีพาสปอร์ตนะ
พอดีผมได้รับรายงานว่ามันมีต่างด้าวมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวผิดกฎหมาย
ก็ก็ บัตรประชาชนผมก็มีนะ
ค่ะ ให้รักด้านไง
นั่นชัดชัด
ไปไปต่างดาวซะแล้ว
ไม่งั้น
นี่
เราอะ
ชัด
เขมร
ต้องไปโรงพักนะครับ
เลย
ทำไมไม่จับเขมรมาจับผม
ไปต่างดาวซะแล้วอะ
เขาเขามีบัตรแต่คุณมีไหม
อะไร พาสปอร์ตผมอยู่ไหนนี่
เอาไปงั้นไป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 
นี่ใส่กุญแจมือผมด้วยเหรอ
อ่าเดี๋ยวไปคุยโรงพัก
ผมไม่ใช่เขมรนะ
มา
อย่ามากล่าวหาผมนะคุณตำรวจนะ
อย่าดื้อคนคนที่ไหนเนี่ย
ผมคนกรุงเทพ
กรุงเทพ
ผมคนกรุงเทพนี่บ้านเกิดผมเลยนี่
เฮ้ย พูดภาษากรุงเทพดิ
ธรรมดาที่ไหนอ่ะนี่ผม
อืม
ไอเรามากินก๋วยเตี๋ยวตั้งนาน
ผม นี่ผมทอดกล้วยน้ำไทยนะตำรวจนะ
ชาวฟาดปัดฟัก
เย็นฟาดฟาดผักนะฮะผมทำได้นะผมทำได้
เอาไป เฮ้ย
สุดท้ายเป็นต่างด้าวสุดท้ายเราไม่ใช่ที่รัก
เราไม่ใช่
หนูว่าเรามีอาชีพใหม่แล้วไปเราไปขายก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่า มาค่ะพี่เอาไรเอาไรมาเลยพี่มาเอาไรพาพี่หนูเลงเองวันนี้วันนี้หนูเลงเองค่ะมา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 
เดี๋ยว
แห้งกู
มึง
กูอยู่จากต้นเลยเมื่อกี้ไม่ได้แดกแดกหนึ่งน้ำก็ไม่ได้แดกเลย อืมเหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงมีกุญแจไหม เป็นลางในคลิปที่แล้วกูยังไม่ลบเลยนะ